我们不一样，不一样，每个人都有不同的境遇。
สวัสดีครับวันนี้ทางทีมงานสองแควบ้านนกแอ่นกินรังนะครับก็ยังอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับเป็นการที่ส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับเพื่อดูแลต่อไปนะครับการควบคุมของผมก็แบบเดิมๆนะครับอิงธรรมชาติเข้ามาช่วยนะครับแต่ของลูกค้าก็จะไม่ได้ ทำแบบ สายไฟระยงระยางนะครับก็ ทำให้มันดูดีหน่อยนะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ อ่าอย่างควบคุมพวกอุณหภูมิความชื้นอย่างนี้นะครับผมก็เน้นแบบอิงธรรมชาติเข้ามาช่วยเกือบทุกหลังเลยนะครับก็ ค่าใช้จ่ายมันก็เลยไม่ค่อยสูงนะครับอย่างนี้นะครับวันนี้อากาศหนาวฝนตกนะครับผมตั้งไว้ยี่สิบแปดนะครับแต่ว่าภายข้างใน ห้องนะครับยี่สิบสามนะครับผมก็จะใช้พวกระบบฮีตเตอร์เข้ามานะครับให้อุณหภูมิมันร้อนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ รอเจ้าของบ้านอยู่นะครับวันนี้นะครับก็ รอส่งมอบงานกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีนกนอน แล้วหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็ให้ลูกค้าดูแลต่อนะครับแล้วก็ทุก สิ้นเดือนนะครับผมก็จะมาทำการ service ทุกหลังนะครับที่ทำไปนะครับไล่ service มาตลอดเลยนะครับตั้งแต่โซน ขอนแก่นมานะครับ ถึงศรีสะเกษ อุบลวารินนะครับ แล้วก็แถวปาจีนนะครับก็ไล่ทำ ตรงไหนนะครับสิ้นเดือนมาก็จะไล่ service ตลอดนะครับเพราะว่า เราก็ทำงานด้วยใจนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับที่ให้โอกาส ของสองแควบ้านนกได้มาดูแลให้กับท่านนะครับเราก็จะรักษาคุณภาพแล้วก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะทำบ้านนกแอ่นกินรังนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับ บางทีตอบช้าบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าบางทีผมทำงานแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์สักเท่าไหร่นะครับก็ ทำงานเนาะครับเนาะเพราะว่าผมบางทีต้องทำแข่งกับเวลานะครับ ก็เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้านะครับติดต่อสอบถาม โดยตรงก็ได้นะครับบางทีทักไลน์มาบางทีอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าสองแควก็ถามว่ามีงานเยอะไหมนะครับ ก็พอสมควรนะครับก็ช่วงนี้ก็ขึ้นได้เดือนละสามหลังนะครับเพราะว่าทีมงานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่หลังที่ทำไปแล้วก็ service กันตามปกตินะครับก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ นอกจากงานแก้นะครับงานแก้ก็ของ เพื่อนๆกันอะไรประมาณนี้นะครับก็บางทีมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าแก้เสร็จปุ๊บนกมันก็จะค่อยๆเพิ่มอยู่แล้วนะครับบางทีก็แก้แล้วแก้อีกก็มีนะครับแต่ อ่าของสองแควที่ทำไปก็บางหลังก็มีน้อยเหมือนกันนะครับ บางหลังก็มีเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการทำบ้านนกแต่ละพื้นที่ มันไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วนะครับ บางพื้นที่ทำทรงเดียวกัน แต่ว่า บางหลังมีนกเยอะ บางหลังไม่มีนกก็มีนะครับ มีน้อยมีมากนะครับ เราก็ หมั่นดูแลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนของสองแควมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ